ไฟไฟเนี่ยเนี่ยแย่งกันแจ้งเกิด
ครับ
นี่ผมรอสัมภาษณ์คุณนานมากเลยเนี่ย
ครับ
คุยกับแฟนกี่คนครับ
คนเดียวครับ
คนเดียว <laughs> มีลูกยัง
ยังครับ
รอ เมื่อไหร่มีอะ
อ๋อยังไม่พร้อม
ต้องรีบมีนะโควิดเนี่ย ตอนเนี้ยทำให้ทุกอย่างมันรวบรัดหมดแล้วนะ
ครับ
แต่งงานยัง
ยังครับ
อายุไหนแล้วปีนี้
ปีนี้เข้ายี่สิบสองครับ
เข้ายี่สิบสอง
จะยี่สิบสองครับ
อะไรนะ
จะยี่สิบสองเต็มครับ
ยี่สิบสองเต็มละโอ้ยต้องมีแล้วเนาะ
ครับ
<laughs> ช่วงหลังฟอร์มเป็นไงบ้าง ลูดลงมา
ก็แพ้ ลูกขวัญแล้วก็แพ้ ซ้ายมงคลครับ
แพ้ลูกขวัญ แพ้ซ้ายมงคล
ครับ
สองคนเหรอ
ครับ
ล่าสุดต่อยไว้กับซ้ายมงคล
ครับ
เป็นไงบ้างวันนั้นจำไม่ได้แล้วอ่ะ
ก็แพ้คะแนนครับ
เบียดไหมแพ้คะแนนเบียดไหม
ก็ ก็ไม่เบียดนะครับ
แพ้ขาดเหรอ
มาก ขาดช่วงตอนแผลแตกครับ
อ๋อ เพราะว่าแตกก็เลยขาด
ครับ
ไฟสุดท้ายชกไว้เดือนไหนจำได้ปะ
น่าจะกุมกุมภาหรือมีนานะครับ
ไม่กุมภาก็มีนาเนาะ
ครับ
เดือนนี้เดือนเก้า อุ้ย หกเดือนมี
ครับ
ที่ไม่ได้ชกมวย
ครับ
เบื่อไหม เหงาไหม
ก็เหงาครับ
ไม่มีเป้าหมาย
ครับก็ทำงานไปครับ
ใช่ปะ ไม่มีโปรแกรมก็ไม่มีเป้าหมายว่าจะเร่งเมื่อไหร่ดีว่า จะจะแก้เกมไปชกยังไงดีว่า
ครับ
เที่ยวนี้มีรายการวันไหนครับ
ของผมชกสิบหกเดือนหน้าตุลา
สิบหก ตุลา
ครับ
ที่
พัทยา
พัทยา ฝนจางชลบุรีปะ
ชลบุรีครับ
ฝนจางชลบุรีใช่ไหม
ครับ
ก็ ช่องสามนี่
ครับ
คู่เอกเลยไหม
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ไม่ทราบ คู่สองก็คู่รองเนาะ คู่เอกเขาไว้คู่สามนี่เห็นล่าสุดตอนเนี้ย เจอใครอะ
ครับ ก้องชัยครับ
ก้องชัย เราสูงเท่าไหร่
ผมสูงร้อยหกสิบเก้า
ร้อยหกเก้า ก้องชัยสูงประมาณร้อย สูงกว่าเราอะ
ใช่
<laughs> น่าจะเจ็ดสิบกว่าอยู่นะ
ได้
เออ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  ไม่เคยต่อยกัน
ไม่เคยครับ
สายศึกเดียวกันวันทรงชัย
ครับ
ใครดังก่อนกันเนี่ย ชื่อใครมาก่อน ก้องชัยกับเพชรหัวหินเนี่ย ในสายศึกน้าทรงนะ
ก็น่าจะผมชกก่อนครับ
เอ็ง เอ็งต่อยก่อนเนาะแล้วก็มาเห็นน้องเขาทีหลังนะ
ครับ ใช่ครับ
เคยเห็นน้องเขาต่อยใครบ้างอะ
ก็ต่อยกับ เพื่อนในค่ายเลยครับ
เช่น
นพชัยแล้วก็ยอดพนมครับ
ชนะไหม
แล้วก็ พี่ฟ้าลั่นอีกคนนึง
อ่า
ชนะหมดเลยครับ
เขาชนะคนในค่ายเราหมดเลยเหรอ สามคนที่เคยเห็นมา
ครับ ครับ
ชนะฟ้าลั่นด้วย
ครับ
เพชรหัวหินจะเหลือไหมเนี่ย
ต้องแก้ครับ
เออ
ต้องล้างอาถรรพ์
ต้องล้างอาถรรพ์ป่ะ
ใช่ครับ
เออเออเออ นี่ ค่ายนี้เจอกับ ก้องชัยนี่แพ้หมดเลยนะ
ใช่ครับ
มีใครบ้างนะย้ำอีกทีฝาลันก็เคยแพ้ก้องชัยแล้ว
นพชัยครับ
นพชัยก็เคยแพ้ก้องชัยแล้ว
ยอดพนม
ยอดพนมก็เคยแพ้ก้องชัยแล้ว
ครับ
ให้สามคนเนี่ยมาพูดแล้วให้ฟังบ้างนะ
ครับ
<laughs> ว่าเอาแล้วเขามีลูกไหนน่ากลัวที่เราดู
ก็หมัดศอกครับ
หมัดศอก
ครับ
ช่วงหลังฟอร์มเขาก็มีแพ้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
ไฟต์นี้แย่งกันแจ้งเกิดไหมเนี่ย
น่าจะแย่งครับ
<laughs> ค่าตัวสูงสุดที่เคยได้
หกหมื่นบาทครับ
หกหมื่นไฟต์นั้นต่อยกับใครครับ
ปืนกลครับแล้วก็เพชรแปดริ้วครับ
ปืน ปืนกล
ตาสุรัตน์ครับ
ไปถึงปืนกลแล้วนะ เออ จะมาไม่มานะ แล้วก็เจอโควิดอีกนะ
ครับ
เพชรหัวหินเนี่ยเนาะ
ครับ
ไม่งั้นนี่ป่านนี้น่าจะเฉียดเฉียดแสนแล้วไหมพี่ถาวร
น่าจะถึงครับถึงครับ
มีนะ ถึงด้วย พี่ถาวรบอก
ถ้าไม่โควิดอะก็แสนแน่นอนครับ
พี่ถาวรบอกถ้าไม่มีโควิดเนี่ย ถึงแน่นอน
ครับ
เพราะน่าส่งค่าตัวขึ้นดีนะ
ใช่ครับ
แต่ถ้าแพ้ก็เรียบร้อยเหมือนกัน อ่ะ ศึกษาละก้องชัยดูว่าตรงไหนที่เป็นจุดแข็งเขาบ้างที่เราต้องต้องรับมือ
ก็ศอกกับหมัดเนี่ยครับ
หมัดกระสอบ
ครับ
แล้วจุดที่เราว่าจะกินเขา ความแข็งแรงวงในไหม
ก็ ใช่ครับ ต้องกินในอย่างเดียว
อ่า ในกินได้อะเล็กกว่านะ
ก็ดูแล้วก็
ไม่เลย
ไม่น่าเล็กครับ ไม่น่าเล็กกว่า
ไม่น่าเล็กกว่าเหรอเออเออเออ
เพราะผมต่อยเวทนี้อยู่ประจำครับ
พิกัดเท่าไหร่เวทเนี่ยที่ต่อยก้องชัยเนี่ย
ร้อยยี่สิบสามครับ
ร้อยยี่สิบสามนี่เวทเก่งปะ
ก็ได้ครับร้อยยี่สิบสองครับ
เวทประจำ
เวทเก่งครับ
เวทเก่งร้อยยี่สิบสอง
ครับ
ก็ไฟต์แรกหลังโควิดหายไปหกเดือนก็ร้อยยี่สิบสามก่อนก็ได้เนาะ
ครับ
ทำกี่โลรู้ไหม
ก็ห้าโลเองครับ
ประมาณห้ากิโลไม่มีปัญหานะ
ครับ
ห้ากิโลสบาย
ครับผม
ชกกลางวันด้วยนะ
ใช่ครับ
บ่ายๆได้อะไรเงี้ย
ได้ครับ ก็คุมไปก็น่าจะเหลือน้อยลงครับ
จะเร่งขึ้นไหมชกกลางวัน
ก็ถ้าซ้อมดีก็ขึ้นแน่นอน
เออแต่ว่าอยู่ค่ายตลอดไม่ได้ไปไหน
ไม่ได้ไปไหนครับ
เริ่มเร่งหรือยังตอนนี้
เริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้วใช่ไหมปกติเร่งกี่สัปดาห์สาม
ก็สองอาทิตย์ สองอาทิตย์ครับ
สองอาทิตย์สุดท้ายคือเร่งเร่งเลย
ใช่ครับ
ช่วงเร่งนี่พี่ถาวรนี่โหดขนาดไหน
ก็
สุดๆเลยปะ
สุดๆครับ
สุดๆยังไงบ้าง
ก็ลากยาว
อะไรเหนื่อยสุดอะไรเหนื่อยสุด
ก็
ถ้าพี่ถาวรเร่งอะไรเหนื่อยสุด
เป้าแล้วก็ทวนกระสอบครับ
เป้ากับกระสอบเหนื่อยเหรอ
ครับ เพราะต้องวางแผนครับ
อ๋อวางแผนแก้เกมไป
ครับ
แล้วก็เหนื่อยด้วยเป้านี่ก็แปดยก
ครับ ก็ขั้นต่ำก็เก้ายกครับ
เก้ายกเลยเหรอ
ครับ
แล้วกระสอบอะ
กระสอบก็ไม่ได้นับเป็นยกครับ นานแล้ว
ต้องมี
ชั่วโมงหนึ่ง
ต้องมีถึงเจ็ดเจ็ดหรือแปดแล้วนะ
ครับ แล้วก็มา
กระสอบนี่นานไหม
ทวนครับเพราะเตะเตะจริงห้ายกอะทวนทวนอีกสามยกอะ
ทวนครับ
เตะจริงห้ายกที่ไปตามสเต็ปการซ้อม
ครับ
แล้วก็ทวนเพื่อแก้เกมอีกสามยกแล้วก็สอบอีก
ลงมาจาก
ชั่วโมงหนึ่ง
ครับได้อยู่ครับ
โอ้โหอยากจะลาออกอยากกลายเป็นเพชรหัวหินเหลือเกินแต่ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ต้องหาเงินเลี้ยงครอบครัว
จะหนีหลายเที่ยวแล้ว
<laughs> จะหนีหลายเที่ยวด้วยงั้นไปแล้วขอบคุณครับสัมภาษณ์เสร็จเดี๋ยวเดี๋ยวกวนหนีสัมภาษณ์นาน
ครับขอบคุณครับ